พี่ๆใช้วิธีนี้นะครับ ปักชำผักน้ำได้ทุกอย่างเลย อันดับแรกนะครับ พี่ๆใช้วัสดุปักชำที่ไม่มีการเจาะรูหรือว่าไม่มีการระบายน้ำนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลยครับ ให้พี่ๆเนี่ยใช้ดินทรายนะครับในการปักชำไม่ว่าจะเป็นทรายที่ จากทางน้ำไหลแถวๆบ้านเรานะครับ ดินทรายสีแดงๆที่ไม่มีแร่ธาตุหรือไม่มีอาหารนี่แหละครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นทรายก่อสร้างก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าเน้นต้องเป็นดินทรายที่ไม่มีธาตุอาหารไม่มีปุ๋ยนะครับ เพราะดินที่ไม่มีธาตุอาหารเนี่ยเขาจะมีความร้อนน้อยนะครับ เขาจะไม่มีความร้อนเลย เวลาโดนน้ำไปเนี่ยเขาจะเย็น ลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้ผักที่เราปักชำไป หรือว่าผักน้ำที่เราปักชำลักษณะนี้เนี่ย เขาจะเกิดได้ง่ายนะครับ แล้วก็แตกรากได้ง่าย ที่ผมปักอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ มีผักแพวแล้วก็ผักแขยงนะครับ ส่วนวิธีการปักชำนะครับ หลังจากที่เราเตรียมทรายมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดนะครับในส่วนของผักที่เราต้องการปักชำเนี่ยมาปักได้เลย ถ้าเป็นผักแพวเนี่ยแค่ตัด ตัวผักแพวเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลิดเอาใบออกให้หมดเลย ทีนี้เนี่ยเราก็ปักลงไปนะครับ ผักแพวเนี่ยลำต้นของเขาแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้ไม้นำร่องนะครับ เราปักลงไปได้เลย ทีนี้การปักก็คือผมจะปักให้ลึกนะครับ ลึกลงไปให้สุดตรงนี้เลยนะครับนี่ ปักลงไปให้ลึกแล้วก็สุดตัวแก้วเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกรากออก ทั้งลำต้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรากของเขาจะแข็งแรงนะครับ วิธีการปักมีแค่นี้ครับ เราก็ตัดแล้วก็ปักลงไปเลยครับ รูดให้ยาวๆเลยครับเนี่ยรูดยาวๆแบบนี้แล้วก็ปักลงไปลึกๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมน้ำครับผม นี่ ให้อยู่ลักษณะนี้เลย น้ำหรือว่าดินตรงนี้เนี่ยเขาจะเย็นมากๆเลยนะครับ หลังจากเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเราไปเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์ เขาก็จะเริ่มมีรากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเอาออกมาในแดดรำไร แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ประมาณ 2 สัปดาห์นี่แหละ ถึงจะเอาไปลงกระถางนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว 2 สัปดาห์ที่ผมปักชำเนี่ยรากของเขาจะเต็มแก้วพอดีนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปลงกระถางที่เราจะปลูกกะละมังที่เราจะปลูกแบบนี้ได้เลยนะครับ วิธีนี้เนี่ยปักชำได้กับผักน้ำทุกชนิดเลย พี่ๆลองดูนะครับ